ยังที่นอนตืดไม่ยอมให้ตืดนอนเหรอลูก ตาก็ไม่ยอมลูกเนาะลูกเนาะ รักกันนะคะตัวติดกันตลอดเลยฮะไอ้ตูด แบ่งให้ลูกนอนจิ เล่นกันสนุกนะฮะ อ๋อดูดี้อยากขึ้นมาด้วย เมโลดี้อยากขึ้นมาด้วยค่ะคุณแม่ ไอ้ตูด <laughs> เลอะอะไรนะลูกปากอะฮะ โอ้รักมากรักมาก อือหือ โอ้ยที่ต้องลงไปข้างล่างเลยเพราะว่าพี่จูดแย่งที่นอนเมโลดี้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาชูแม่เอาชูแม่ชูแม่อีก เด็กคนนี้ มันชูแม่ อ๋อ ชูแม่นะเรานะฮะ ตาอย่าเล่นแรง อ๋ออย่าเล่นแรงกับลูก นะคุณยายไม่ค่อยอยากจะปล่อยไว้กับแม่ตานะคะ ห้ามเล่นแรงกับลูกนะคะ รักก็รัก ไอ้ตูดหมึก นี่ก็รักจังเลยกับแม่นะเรานะฮะ มันก็จะมีเด็กขี้ฉาอยู่คนหนึ่ง ขอหนูเล่นด้วยค่ะขอหนูเล่นด้วยค่ะ ไอ้ตูด ไอ้ตูดตาเอ๋ กับไอ้ตูดตืดๆดูนะคะนี่แฝดตะยาม ไอ้ตูดมือดูเทียฮะ มันจะเหมือนกันขนาดนั้นอ๋อหนูหลังมีส่วนร่วมด้วยค่ะคุณยาย ฮะ มันไม่ยอมให้หนูขึ้นไปเลยค่ะคุณยายคะ มีเด็กร้องอยากเข้ามานะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาพี่เตี้ยมเข้ามา เข้ามา อ๋อ โวยวายอยู่นั่นแหละ นั่นกินข้าวเสร็จนะคะต้องมาเก็บนะคะเก็บไปล้าง โอ้พี่เตี้ยมมาเด็กๆดีใจกันใหญ่เลยพี่เตี้ยมครับไปเล่นกันครับ ไม่อิ่มเหรอไข่ต้ม อิ่มไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายไปล้างก่อนเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดให้ กินอาหารเปียกแค่นี้พอไม่กินอาหารเม็ดแล้วไม่กินอาหารเปียกแล้ว ยายผสมอาหารเปียกกับอาหารเม็ดให้นะต้องฝึกเขานะคะ จะได้ดีต่อสุขภาพของเด็กๆนะคะ เพราะว่าต้องเริ่มกินอาหารเม็ดละได้อีกหน่อยตอนนี้ให้กินอาหารเปียกวันละ2 มื้อ แต่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเหลือแค่วันละมื้อนะคะก็คือจะให้เหมือนพี่ๆเขานะคะเหมือนพี่เตี้ยมก็ให้แค่มื้อเช้าแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ตก ที่เหลือก็จะเป็นอาหาร เม็ดนะคะ เดี๋ยวก็จะให้กินอาหารเม็ดแทนนะพี่ตุ๊กตายังไม่อิ่มอ่ะลูกแป๊บนึงเดี๋ยวยังไปเอาให้ขอเอาไปล้างก่อน ไปเล่นกันเด็กๆเดี๋ยวยายมา เอา ตาอย่าไปรังแกพี่เตี้ยม ไอ้ตูดรังแกพี่เตี้ยมตลอด ฮะ นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะฮะ นี่ไม่จ้านี่ ยายเปลี่ยนใหม่นะยายล้างใหม่